ปี 2025 ฝนดาวตกที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนำพาไวรัสปริศนามาสู่โลก กว่า 10% ของประชากรโลกกลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือด มนุษย์ที่รอดชีวิตเพียงส่วนน้อย และบางคนในนั้นได้รับพลังวิเศษ กลายเป็นผู้ปกครองยุคใหม่ ยังมีใครวางแผนหนีไปกับแกอีก ฉันให้ข้าวให้น้ำพวกแกกิน แต่พวกแกกลับกล้าขโมยของหนีไปอย่างนั้นหรอ อยู่ใต้มือปีศาจอย่างแก ตายไปเลยยังจะดีกว่า ฉันผิดเอง ที่ไปเชื่อใจหญิงชั่วอย่างแก ไม่งั้นแผนการคงไม่ถูกเปิดเผย ตอนนี้ฉันเป็นเมียของคุณม่านถู สมควรแล้วหรอที่เรียกชื่อฉันแบบนั้น รู้งี้ตอนโลกล่มสลาย ฉันน่าจะปล่อยให้แกตายไปซะดีกว่า พูดอะไรไร้เดียงสาแบบนั้น แกนี่มันเด็กน้อยใช่ไหมคุณม่านโถจะจัดการกับมันยังไงดี ถ้าเป็นขยะก็แค่โยนทิ้งจำเอาไว้ โลกยุคโลกาวินาศแบบนี้ ผู้มีพลังพิเศษเท่านั้นที่เป็นผู้ครองโลก คุณม่านถู ทำไมไม่ใช้พลังของคุณดูดวิญญาณมันล่ะ ขยะระดับนี้ฉันไม่อยากเปลืองแรงกลืนกินมันหรอก ถือซะว่าโยนให้เป็นของเล่นพวกซอมบี้ก็แล้วกัน ไอ้พวกพลังวิเศษ ขอสาบานเถอะว่ากูจะฆ่าพวกมึงให้หมด ฮะ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับแอนนาอีก คราวหน้า ฉันจะหักขาแกทิ้ง เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าเราถูกพวกกลายพันธุ์กัดตายไปแล้วหรอ ไม่มีแผล แถมยังไม่รู้สึกหิวอีก ทั้งที่ก่อนหน้านี้อดอยากหลายเดือนจนร่างกายแทบพัง แต่ตอนนี้กลับไม่รู้สึกอะไรเลย เฮ้ย กล้าเมินแบบนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อย ให้รู้ว่าใครคือเจ้าถิ่นแถบใต้ของมหาลัยแล้วที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย พวกแกเป็นลูกน้องของซางฉีตง ซางฉีตงอะไร ไม่รู้จักเว้ย ฉันคือหัวหน้าใหญ่ของฝั่งใต้ แกกล้าทำร้ายพี่ใหญ่พวกเราอย่างนั้นเหรอ เล่นแม่งไอ้พวกนี้ บ้า เอาไงกันดี หนีไหม หนีบ้านพ่อแกหนีตอนนี้แล้ววันหลังจะมีหน้าโผล่มาได้ยังไง อย่าไปซ้าย ส่วนฉันจะไปทางขวา ได้ เล่นแม่ง อย่า ไม่เลย ใส่หัวไปซะ ไม่งั้นตายแน่ เข้าใจละ โอกาสนี้แหละ บ้าชะมัดนี่เรากำลังฝันอยู่หรือไงวะ หรือเป็นภาพก่อนตาย ถึงตอนนี้จะยังอ่อนแออยู่บ้าง แต่ก็ยังแข็งแรงกว่าตอนอดตายเยอะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮะ เวลา นี่มัน นี่เราย้อนกลับมาก่อนวันสิ้นโลกงั้นเหรอ?